สาวถูกหวยรวย 30 ล้าน ล่าสุดควักครึ่งล้านซื้อมาลัยมะลิ 100,000 พวง แก้บนหลวงพ่อทันใจ หลวงพ่อทันใจซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่ากันว่าเป็นสุดยอดแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการอธิษฐาน ด้วยความที่อธิษฐานแล้วได้ผลลัพธ์ทันตาเห็น ขอพรเพียงไม่กี่วัน พรที่ขอก็สำเร็จผลดังปาฏิหาริย์ ล่าสุดเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม ที่ศาลาวัดพระธาตุดอยคำ ตำบลแม่เหีย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นางธัญทิพา อายุ 47 ปี พร้อมกับญาติพี่น้อง ได้เดินทางมาจากบ้านป่าตาล อำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูน นำพวงมาลัยดอกมะลิ 100,000 พวง มาแก้บนหลวงพ่อทันใจ หลังจากที่นางธัญทิพาถูกรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมาจำนวน 5 ใบ และถูกรางวัลข้างเคียงอีกรางวัล ได้เงินมา 30 ล้านกว่าบาท นางธัญทิพาได้กล่าวว่า มีอาชีพรับเหมาก่อสร้างอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี ก่อนหน้าที่จะถูกรางวัลที่ 1 ในครั้งนี้ ได้มาไหว้ขอหลวงพ่อทันใจที่วัดพระธาตุดอยคำ และบนไว้ว่าหากถูกรางวัลที่ 1 จะนำพวงมาลัยดอกมะลิมาถวายแก้บน จนในที่สุดก็ถูกรางวัลใหญ่จริงจึงได้พาญาติพี่น้องนำพวงมาลัยดอกมะลิมาแก้บน ส่วนเงินที่ได้จะนำไปต่อยอดทางธุรกิจ และทำบุญที่วัดดอยคำแห่งนี้ และจะแบ่งไปทำบุญที่วัดพระบาทน้ำพุจังหวัดสระบุรีอีกด้วย คาดว่านางธัญทิพาใช้เงินเกือบ 500,000 บาท เพื่อซื้อดอกมะลิ 100,000 พวงมาแก้บนในครั้งนี้สำหรับวัดพระธาตุดอยคำเป็นวัดพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวแม่เหีย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ มากว่า 1,400 ปีแล้ว เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ เป็นศูนย์รวมน้ำใจของผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนา ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามวาไรตี้ อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ